เริ่มมีกลิ่นตุๆออกมาแล้วนะครับโอ้โหตอนนี้มีรายงานว่ายูฟ่าเนี่ยไม่พอใจการตัดสินของแอนโทนีเทเลอร์ในเกมยูโรปาลีกที่ผ่านมานะครับรอบชิงจะมีการสอบสวนภายในเล็งพักงานแอนโทนีเทเลอร์แล้วอันนี้คือเป็นรายงานข่าวจากคอริเอเล่เดโลสปอร์ตสื่อจากอิตาลีนะครับรายงานว่าโรเบโตโรเซติหัวหน้าผู้ตัดสินยูฟ่าไม่ประทับใจการทำหน้าที่ของแอนโทนีเทเลอร์ในนัดชิงยูโรปาลีกครับสั่งให้มีการพิจารณาสอบสวนเพื่อพักงานเขาซะ คือเราต้องบอกว่าโชเซ่มูรินโญ่หรือว่าน้ำมวยครับวิจารณ์การทำหน้าที่ของเทเลอร์อย่างหนักเลยทั้งในการให้สัมภาษณ์กับสื่อแถมตามไปด่าถึงกลางลานจอดรถเพิ่มเลยนะครับจนโดนตั้งข้อหาใช้พฤติกรรมและคำพูดไม่เหมาะสม ยูฟ่าเนี่ยยังไม่ได้ประกาศบทลงโทษที่มูรินโญ่จะได้รับนะโดยมาร์คฮัสซี่ครับอดีตผู้ตัดสินคนอังกฤษเนี่ยเรียกร้องให้แบนมูรินโญ่6เกมขณะที่โอสไมเออร์อดีตผู้ตัดสินชาวสวิตเซอร์แลนด์ครับหนักกว่าเรียกให้แบนมูรินโญ่1ปีนะครับคำพูดของอดีตผู้ตัดสินที่พูดต่อมูรินโญ่เนี่ยบอกว่าสิ่งที่มูรินโญ่ทำนั้นรับไม่ได้เขาคือทำแบบเดียวกันตั้งแต่สมัยคุมเชลซี เมื่อปี 2005 ในเกมกับบาร์เซโลนาการกระทำของมูรินโญ่ส่งผลให้ผู้ตัดสินชาวสวีเดนในเกมนั้นได้รับข้อความขู่ฆ่าจนต้องจบอาชีพในที่สุด ยูฟ่าต้องไม่ให้มูรินโญ่ได้ขึ้นเวทีอีกและพิจารณาสั่งแบนเขาจากเกมระดับนานาชาติเป็นเวลา1ปีโอ้โหอันนี้คือสิ่งที่อดีตเปาชาวสวิตเซอร์แลนด์ได้พูดถึงมูรินโญ่นะครับแต่ว่ายังไงก็ตามถึงแม้ว่าฝั่งยูฟ่าเนี่ยไม่มีประกาศดำเนินการในฝั่งของแอนโทนีเทเลอร์แต่สำนักข่าวของอิตาลีครับบอกว่าโรเซติอดีตผู้ตัดสินชาวอิตาลีครับไม่ประทับใจการตัดสินในหลายจังหวะเลยของแอนโทนีเทเลอร์ครับจะบอกว่าความผิดพลาดใหญ่สุดของเทเลอร์คือจังหวะแฮนด์บอลของเฟร์นันโดครับซึ่งเทเลอร์เนี่ยมองว่าแขนของเฟร์นันโดอยู่ในตำแหน่งธรรมชาติและไม่มีการแทรกแซงจาก VAR ด้วยไม่แค่นั้นนะครับโรเซติยังรู้สึกว่าเทเลอร์คนนี้ครับใช้มาตรฐานที่ไม่เท่าเทียมกันในการแจกใบเหลืองให้ผู้เล่นโรม่ามากกว่าเซบีย่าครับหากว่าผลสอบสวนออกมาแล้วไม่เป็นใจแก่แอนโทนีเทเลอร์เนี่ยอาจจะทำให้เขาต้องห่างหายจากทัวร์นาเมนต์ของยูฟ่าไปอีกหลายเกมเลยก็ว่าได้นะครับโอ้โหต้องมาตามครับตอนนี้กำลังจะสอบสวนภายในเกี่ยวกับแอนโทนีเทเลอร์แล้วนะ มีหลายจังหวะที่มันดูกังขาไปหน่อยในการตัดสินของแอนโทนีเทเลอร์ในเกมยูโรปาลีกที่เซบีย่าเอาชนะจุดโทษโรม่าไปนะครับ